สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับทางช่องปัญญาพระบ้านเหมือนเดิมค่ะ อี พี นี้เป็น อี พี ที่ห้าร้อยเจ็ดสิบห้ากันแล้วนะคะ วันนี้มีพระบ้านพระเก่าเก็บมาแบ่งปันให้กับคุณท่านได้รับชมกันทั้งหมด สิบเก้า รายการค่ะ หากวันนี้ท่านใดสนใจศรัทธา อยากเช่าบูชาพระเครื่องรายการไหนนะคะ ให้คุณท่านแจ้งปิดเป็นหมายเลขได้เลยค่ะหนูจะเขียนหมายเลขกำกับใต้องค์พระชัดเจนนะคะ ยกตัวอย่างนะคะพี่ๆ วันนี้นะคะหนูมาปล่อยแบ่งปันให้กับพี่ๆทุกท่านนะคะ เป็นคู่เลยนะคะ อย่างเช่นหมายเลขสี่วันนี้ค่ะ ท่านจะได้รับนะคะ ทั้งหมดสององค์ด้วยกันของท่าน วันนี้มาปล่อยแบ่งปันให้เลยนะคะ วันนี้เก็บกันให้ทันนะท่าน ไม่ควรปล่อยให้หลุดไม่พลาดนะคะ คู่นี้นะคะที่หกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ วันนี้แบ่งปันให้กับท่านเป็นคู่เลยนะคะ หมายเลขสี่ท่านได้รับสององค์นะคะ เป็นพระกิ่งนะคะท่าน แบ่งปันคู่นี้ที่หกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ หรือท่านใดนะคะจะสนใจนะคะ หมายเลขที่สิบเอ็ดนะคะ ให้ท่านแจ้งปิดเป็นหมายเลขสิบเอ็ดได้เลยค่ะ คุณท่านก็จะได้รับคู่นะคะ หรือท่านใดนะคะสนใจหมายเลขสิบแปดค่ะ แจ้งปิดเป็นหมายเลขสิบแปดได้เลยนะคะ ท่านก็จะได้รับทั้งหมดสององค์ด้วยกันค่ะเป็นพระรอดนะคะ กรุวัดมหาวันจังหวัดลำพูนและพระนางพญานะคะ จังหวัดพิษณุโลกของท่านองค์ลงรักปิดทองหน้าทองเต็มทั้งสององค์เลยนะคะ เลี่ยมพร้อมกรอบเลยนะท่าน คู่นี้นะคะ ปล่อยแบ่งปันคู่ที่หกร้อยห้าสิบบาทเท่ากันค่ะ วันนี้ปิดให้ทันจองกันให้ทันมีเพียงแค่หนึ่งคู่เท่านั้นนะคะ ท่านใดสนใจศรัทธาไม่ควรปล่อยให้หลุดไม่พลาดนะคะ ท่านใดปิดทันจองทันได้องค์ไหนไปในวันนี้หนูขอแสดงความยินดีด้วยนะท่าน กติกาง่ายๆเลยนะคะ แจ้งปิดเป็นหมายเลขแล้วก็สายด่วนสายตรงมาได้เลยค่ะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง ห้า สาม ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง ห้า สาม เอาให้ทันกันนะคะท่านไม่ควรพลาดนะคะ วันนี้นะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลามาเริ่มรับชมกันที่หมายเลขหนึ่งค่ะ วันนี้นะท่านหมายเลขหนึ่งค่ะ ขอเปิดด้วยรายการนี้เลยนะคะ ท่านใดนะคะศรัทธานะคะ ชื่นชอบนะคะ พระงานสายประกวดที่ได้รับรางวัลควรเก็บองค์นี้ไปเลยนะท่าน ท่านจะได้รับองค์พระพร้อมใบประกาศเลี่ยมใส่กรอบให้เลยนะคะ รายการนี้เป็นพระนางพญากรุวัดนางพญาจังหวัดพิษณุโลกของท่าน ประเภทนะคะ เป็นพระเบญจภาคีได้รับรางวัลที่หนึ่งในการประกวดการอนุรักษ์พระบูชาพระเครื่องและเหรียญคณาจารย์น้องท่านองค์งามมากๆเลยน้องท่านเนื้อดินเผายอดนิยมนะคะ ท่านดูนะคะ คราบผิวพระเดิมๆเลยนะคะ องค์นี้ค่ะ อกท่านเต็มนะคะ ฐานท่านเต็มมากๆของท่าน องค์สภาพสวยสมบูรณ์ไม่มีหักซ่อมนะคะ รายการนี้ท่านใดรับศรัทธานะคะ พระนางพญาแบ่งปันให้เลยนะคะ ที่แปดร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ แปดร้อยห้าสิบบาทจัดส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีครบทุกบ้านเลยนะท่าน มารับชมองค์พระไปพร้อมๆกันค่ะ วันนี้ไม่รอช้านะคะ ให้ทันกันนะท่านได้รับองค์พระไม่พอพร้อมใบประกาศเลี่ยมใส่กรอบเลยนะคะ นี่ค่ะ ท่านดูฐานนะคะ ฐานสวยมากๆเลยนะคะ ไม่มีหักซ่อมใดๆทั้งสิ้นน้องท่านอกท่านเต็มนะคะ งามมากๆเลยนะท่าน เป็นพระนางพญานะคะ มวลสารเดิมๆค่ะ องค์สภาพสวยสมบูรณ์เลยนะท่านด้านหลังนะคะ ท่านใดสนใจศรัทธาไม่พลาดเลยนะท่านรายการนี้นะคะ พระนางพญามีเพียงแค่หนึ่งองค์เท่านั้นค่ะ รายการนี้แบ่งปันให้เลยนะคะ ที่แปดร้อยห้าสิบบาทพร้อมส่งค่ะแปดร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะ มากันต่อเลยนะคะท่านที่รายการที่สองวันนี้ค่ะ หมายเลขสองรายการนี้นะคะ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่วัดระฆังโฆสิตารามกรุงเทพค่ะ ประเภทเป็นพระเบญจภาคีที่ได้รับรางวัลเช่นกันนะคะ ในการประกวดการอนุรักษ์พระบูชาพระเครื่องและเหรียญคณาจารย์ของท่าน ท่านใดตามหาพระสมเด็จสวยๆสักรายการไว้บูชาทุกท่านองค์นี้นะคะ ไม่พลาดแนะนำเลยนะคะ สวยสมกับได้รับรางวัลแน่นอนค่ะ แบ่งปันให้เท่ากันเลยที่แปดร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะแปดร้อยห้าสิบบาททุกท่านให้ทานกันนะคะ องค์งามมากๆค่ะ รับชมไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ขออนุญาตเปิดให้ชมกันเลยนะท่านรายการนี้นะคะ นี่ค่ะ ท่านดูตรงเกตนะคะ เกตทะลุซุ้มเลยนะคะ งามมากๆค่ะ เนื้อผิวพระเดิมๆของท่านองค์สภาพสวยสมบูรณ์นะคะ ฐานท่านเต็มไม่บิ่นไม่แตกหักใดๆทั้งสิ้นน้ำท่านมวลสารเดิมๆนะคะ ถ่ายจากกล้องสดค่ะ นี่ค่ะ อกท่านเต็มนะคะ ท่านเห็นแล้วว่าอย่างไรบ้างคะ องค์งามมากๆเลยนะคะ พระสมเด็จรายการนี้นะคะ แบ่งปันพร้อมใบประกาศของท่านจัดส่งให้ฟรีนะคะ ถึงหน้าบ้านเลยนะท่านที่แปดร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเลยนะคะ ท่านดูด้านหลังค่ะ องค์สภาพสวยสมบูรณ์ไม่มีหักซ่อมนะคะ ตาท่านใดไวตาท่านใดถึงได้ของดีกลับบ้านแน่นอนค่ะ สวยสมกับได้รับรางวัลแน่นอนท่านรายการนี้นะคะแปดร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ ต่อมาค่ะท่านมากันที่รายการที่สามนะคะรายการนี้นะคะท่านเป็นชุดรวมนะคะ พุทธคุณนะคะ พระเบญจภาคีห้าองค์ด้วยกันของท่าน รายการนี้เดี๋ยวให้ดูหน้ากล่องกันสักนิดนะคะท่านเป็นพระพิมพ์ชุดเบญจภาคีนะคะท่านเป็นเนื้อสำริดนะคะท่านเป็นเนื้อสำริดนะคะ ชุดกรรมการประกอบไปด้วยนะคะท่านเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะคะ วัดระฆังค่ะ พระรอดพิมพ์ใหญ่นะคะ กรุวัดมหาวันค่ะ พระซุ้มกอพิมพ์ใหญ่กำแพงเพชรนะคะ พระผงสุพรรณนะคะท่าน พระผงสุพรรณรายการนี้ก็เป็นวัดมหาธาตุนะคะ และพระนางพญาค่ะ พิมพ์ใหญ่นะคะ เป็นพิษณุโลกเช่นกันของท่าน เป็นเนื้อสำริดนะคะ ชุดเบญจภาคีค่ะ ท่านใดนะคะ ต้องการเก็บศึกษาเก็บสะสมน้องท่าน เป็นเนื้อโลหะผสมนะคะท่าน องค์งามมากๆเลยนะคะ ชุดนี้ค่ะ ท่านใดรับวันนี้แบ่งปันให้เลยนะที่หกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ หกร้อยห้าสิบบาทนะท่านได้รับทั้งหมดห้าองค์ด้วยกันนะคะขออนุญาตนำองค์พระออกมาให้กับคุณท่านได้ชมไปพร้อมๆกันเลยน้องท่านนี่ค่ะ มาดูตัวอย่างพระซุ้มกอกันนะคะท่านเป็นเนื้อโลหะผสมนะคะ องค์งามมากๆเลยนะคะท่าน ได้รับทั้งหมดห้าองค์พร้อมกล่องกำมะหยี่สีแดงเลยนะท่านหน้ากล่องท่านอักขระไว้ชัดเจนเลยนะคะเป็นเนื้อโลหะผสมนะคะท่าน ท่านใดปิดทันจองทันในวันนี้หนูขอแสดงความยินดีด้วยนะคะองค์นี้ก็จะเป็นพระนางพญานะคะ องค์งามมากๆของท่านปิดให้ทันกันนะคะ เป็นเนื้อโลหะผสมรายการนี้นะคะท่านใดรับวันนี้แบ่งปันให้เลยที่หกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะต่อมาค่ะท่านมากันที่รายการที่สี่นะคะหมายเลขสี่วันนี้ขออนุญาตปล่อยคู่ให้กับท่านเลยนะคะเป็นพระกิ่งค่ะ เป็นพระกิ่งเปาวเรศนะท่านองค์หล่อโบราณงดงามมากๆนะคะมาพร้อมเป็นเลี่ยมซุ้มนะท่านเป็นเลี่ยมซุ้มกรอบเงินเก่านะท่าน เป็นเลี่ยมกรอบเงินเก่าเป็นซุ้มนะท่านเงินผสมนะคะ นี่ค่ะพระกิ่งสององค์นะคะท่านได้รับคู่นี้เลยนะคะขอปล่อยแบ่งปันที่หกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ หกร้อยห้าสิบบาทนะท่านมาดูใต้ฐานตรงก้นกันนะคะท่านก็จะเป็นเลี่ยมกระเช้านะคะ ก้นนะคะเลี่ยมเลี่ยมปิดนะคะท่านเป็นเลี่ยมเงินปิดนะคะให้ดูด้านหลังกันค่ะ นี่ค่ะด้านหลังด้านข้างนะคะเป็นพระกิ่งนะคะท่านใดสนใจปล่อยคู่ให้เลยนะท่าน พร้อมหูห่วงให้เลยนะคะเป็นเลี่ยมเงินผสมของท่านงามๆแบบนี้เลยนะคะวันนี้ให้ทันค่ะคู่นี้นะคะที่หกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ มากันต่อเลยนะคะที่หมายเลขห้าค่ะ รายการนี้นะท่านเป็นชินราชนะคะอินโดจีนค่ะ ขออภัยด้วยนะคะท่านเป็นใบเสมาชินราชนะคะองค์นี้นะคะ อันนี้พิมพ์ฐานเตี้ยน้องท่านท่านจะได้รับทั้งหมดสององค์ด้วยกันนะคะวันนี้ขอปล่อยคู่ค่ะ เป็นชินราชใบเสมาพิมพ์ฐานเตี้ยนะคะแล้วก็ชินราชใบเสมาพิมพ์ฐานสูงค่ะเป็นเนื้อสำริดเงินนะคะมาพร้อมเลี่ยมเงินผสมของท่านขอปล่อยคู่นี้เลยนะคะที่หกร้อยห้าสิบบาทค่ะ หกร้อยห้าสิบบาทนะท่านชินราชใบเสมาพิมพ์ฐานสูงนะคะหน้าตาองค์พระท่านยังชัดน้องท่านเป็นพระกุเดิมๆเลยนะคะ ปิดให้ทันจองการให้ทันนะคะนะคะท่านวันนี้ปล่อยคู่ให้เลยนะคะไม่รอช้านะคะ นี่ค่ะด้านหลังน้องท่านเป็นเลี่ยมกรอบเงินผสมนะคะท่านพร้อมหูห่วงเลยนะคะคู่นี้หกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ต่อมาค่ะท่านมากันที่รายการที่หกค่ะ หมายเลขหกรายการนี้นะคะเป็นพระปิดตาหลวงพ่อแก้วค่ะท่าน ปิดตาหลวงพ่อแก้วนะคะวัดเครือวันหลังแบบค่ะองค์นี้เป็นเนื้อตะกั่วนะคะ ตะกั่วทั้งสององค์เลยนะคะคู่นี้ขอปล่อยแบ่งปันให้เลยที่หกร้อยห้าสิบบาทค่ะ หกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเลยนะท่านปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะ ท่านใดสนใจนะท่านคู่นี้นะคะขอปล่อยแบ่งปันที่หกร้อยห้าสิบบาทได้รับทั้งสององค์นะคะเป็นเนื้อตะกั่วนะคะท่านของปิดตาหลวงพ่อแก้วนะคะ สวยมากๆเลยนะท่านมาพร้อมเลี่ยมจับขอบเงินผสมนะคะ ต่อมาค่ะท่านมากันที่รายการที่เจ็ดค่ะ หมายเลขเจ็ดวันนี้นะคะ ปล่อยคู่เช่นกันค่ะ คู่นี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงค่ะ ท่านจะได้รับทั้งหมดสองเหรียญนะคะ เป็นเนื้อทองแดงค่ะ แล้วก็เนื้อทองแดงรมดำนะคะพ่อแดงนะคะ รายการนี้ท่านได้รับนะคะ ปล่อยคู่ให้เลยที่หกร้อยห้าสิบบาทค่ะ หกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะ พระครูยานวิราชนะคะ หลวงพ่อแดงค่ะ อายุท่านแปดสิบสองปีนะคะท่าน นี่ค่ะ หน้าเหรียญหน้าตาท่านชัดนะคะท่านคมชัดเลยนะคะ ลายเส้นคมๆของท่านดูง่ายๆเลยนะคะ ดวงตาจมูกนะคะ ตัวหนังสืออักขระท่านชัดค่ะ นี่ค่ะ อายุท่านแปดสิบสองปีนะคะท่านเหรียญหลวงพ่อแดงนะคะ เนื้อทองแดงรมดำค่ะ แบ่งปันให้เลยนะคะ คู่นี้นะคะท่านใดรับนะคะ ได้รับทั้งหมดสองเหรียญคู่นี้แบ่งปันให้เลยที่หกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ หกร้อยห้าสิบบาทนะคะ ท่านใดนะคะศรัทธาเหรียญพ่อแดงไม่พลาดนะท่าน ไปกันต่อเลยที่หมายเลขแปดค่ะ รายการนี้นะท่านเป็นพระพุทธชินราชนะคะ องค์นี้นะคุณท่านเป็นพิมพ์แต่งนะคะ แล้วก็เป็นพิมพ์อินโดจีนค่ะ ท่านจะได้รับทั้งหมดสององค์เลยนะคะ คู่นี้ท่านได้รับนะคะ ขอปล่อยให้เลยที่หกร้อยห้าสิบบาทค่ะ หกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะ วันนี้ไม่รอช้านะคะท่านท่านใดเข้ามารับชมถือว่าโชคดีมากๆค่ะ องค์นี้เป็นพิมพ์อินโดจีนนะคะท่านพระพุทธชินราชนะคะ พิมพ์อินโดจีนค่ะ องค์หล่อโบราณงามมากๆค่ะท่านอยู่ในเลี่ยมด้วยนะคะ องค์นี้เป็นพิมพ์ฐานแต่งด้วยนะคะท่านซุ้มแต่งนะคะ แบ่งปันให้เลยคู่นี้นะคะ ท่านใดศรัทธาคู่นี้ที่หกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะท่าน นี่ค่ะ มาดูด้านหลังกันนะคะ เป็นองค์หล่อทองเหลืองนะท่านงามมากๆค่ะ ท่านใดได้ไปในวันนี้หนูขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ มากันต่อค่ะท่าน ขออนุญาตปรับกล้องสักครู่นะคะ ท่านใดสนใจรายการไหนรอหมายเลขไหนอยู่นะคะ อย่าเพิ่งรีบไปไหนนะท่านอยู่รับชมไปพร้อมๆกันค่ะ ต่อไปค่ะเป็นหมายเลขเก้าค่ะ คู่นี้ขอปล่อยให้เลยนะคะ เป็นพระยอดขุนพลนะคะหนึ่งองค์ค่ะ แล้วก็เป็นพระปุหนังหนึ่งองค์นะคะ เป็นพระกุเก่าเนื้อสำริดเงินทั้งคู่ แล้วที่สำคัญค่ะเลี่ยมกรอบเงินผสมให้กับท่านเลยนะคะ คู่นี้ปล่อยให้เลยค่ะท่าน ให้ท่านได้เช่าบูชาได้เก็บ สะสมพระกันนะคะท่าน นี่ค่ะ ไม่อยากให้คุณท่านปล่อยไปเลยนะคะ คู่นี้ขอปล่อยให้เลยที่หกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ หกร้อยห้าสิบบาทนะคะคุณท่านมาดูพระยอดขุนพลกันก่อนนะคะ ท่านดูคราบผิวพระนะคะ เนื้อองค์งามๆค่ะ เป็นเนื้อสำริดเงินนะคะนี่ค่ะน้องถือแล้วนะคะท่านองค์พระค่อนข้างหนักด้วยนะคะ แล้วก็เป็นพระปุหนังค่ะท่าน มาพร้อมเลี่ยมให้เลยนะคะ คู่นี้ปล่อยแบ่งปันให้เลยที่หกร้อยห้าสิบบาทได้รับทั้งสององค์เลยนะท่านนี่ค่ะพร้อมหัวด้านหลังนะท่านเป็นกรอบเลี่ยมเงินผสมเต็มเลยนะคะ เป็นกรอบเลี่ยมเงินนะท่านเลี่ยมเต็มเลยนะคะ หาที่ไหนไม่ได้แล้วนะคะท่าน ปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะ โทรเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้ค่ะ รายการไหนยังอยู่หนูพร้อมปิดการขายให้ทันทีนะคะ โทรเข้ามาได้เลยค่ะท่านที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง ห้า สาม ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง ห้า สาม เบอร์โทรศัพท์หนูขึ้นไปให้ด้านบนเลยนะคะ รายการไหนยังอยู่พร้อมปิดการขายให้ทันทีค่ะ ให้ทันกันนะคะ วันนี้หมายเลขเก้าคู่นี้หกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ มากันต่อเลยนะคะ ที่หมายเลขสิบค่ะ รายการนี้ปล่อยให้คู่เช่นกันนะคะท่านรายการนี้นะคะ ท่านจะได้รับนะคะรูปหล่อ รูปหล่อเหมือนนะคะ ของหลวงพ่อเดิมนะคะ วัดหนองโพจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ และองค์นี้นะคะท่านเป็นเหมือนรูปภาพเก่าเป็นตะกรุดท่านนะคะ มาพร้อมนะคะ เป็นหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพจังหวัดนครสวรรค์ของท่านเป็นตะกรุดนะคะ คู่นี้ปล่อยให้เลยที่หกร้อยห้าสิบบาทค่ะ หกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะท่านเฉพาะวันนี้ อี พี นี้เท่านั้นนะคะ สนใจองค์ไหนหมายเลขไหนแจ้งได้เลยนะคะ มาดูตะกรุดค่ะท่านเห็นไหมคะ รอยจานนะคะ ยันอักขระท่านเต็มนะคะ เป็นตะกรุดน่าจะเป็นเนื้อเงินด้วยนะนะคะท่าน ให้ทันกันนะคะ รูปหล่อลอยองค์องค์ใหญ่ของหลวงพ่อเดิมนะคะท่านพร้อมเลี่ยมนะคะ พร้อมห่วงห่วงค่ะ คู่นี้ปล่อยเลยนะคะ ที่หกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะท่าน หกร้อยห้าสิบบาทไม่รอช้านะคะ มากันต่อเลยค่ะ ที่หมายเลขสิบเอ็ดค่ะ รายการนี้นะคะ คุณท่านหมายเลขสิบเอ็ดนะคะ องค์นี้เป็นพระกิ่งสององค์ค่ะท่าน พระกิ่งนะคะ ท่านจะได้รับสององค์ค่ะในราคาปล่อยแบ่งปันให้เลยนะคะ วันนี้พิเศษมากๆค่ะท่านที่หกร้อยห้าสิบบาทค่ะ หกร้อยห้าสิบบาท วันนี้วันดีด้วยนะคะท่านแบ่งปันให้กับลูกค้าช่องปัญญา ทั้งลูกค้าใหม่และลูกค้าเก่านะคะท่านที่อยู่กันมาอย่างยาวนานนะคะ ที่เข้ามารับชมในวันนี้นะคะ วันนี้วันที่สิบเก้านะคะท่าน สิบเก้ากันยายน หนึ่งเก้านะคะท่าน เลขสวยมากๆนะคะ วันนี้ขอปล่อยเลยนะคะ ที่หกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ เป็นพระกิ่งปาวเรศนะท่าน พร้อมเลี่ยมให้กับท่านเลยนะคะ คู่นี้นะคะหกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ สนใจคู่ไหนแจ้งได้เลยนะคะ คุณท่าน ให้ทันกันนะคะ วันนี้ไม่รอช้านะคะ คู่นี้หกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ มากันต่อเลยค่ะ ที่หมายเลขสิบสองค่ะ คู่นี้นะคะ คุณท่านเป็นของหลวงพ่อสดค่ะ เป็นพระผงของขวัญหลวงพ่อสดปากน้ำนะคะ มีหนึ่งองค์เลี่ยมของท่านและหนึ่งองค์นะคะ ไม่ได้เลี่ยมนะคะ นี่ค่ะ เดิมๆแท้ๆเลยนะท่านรายการนี้นะคะ ท่านใดนะคะ ตาไวตาถึงได้ของดีกลับบ้านแน่นอนค่ะ เป็นรุ่นหนึ่งนะคะ รุ่นหนึ่งจะเคลือบชะแลกนะคะท่าน พร้อมเลี่ยมกรอบเลยนะคะ แบ่งปันให้คู่นี้ที่หกร้อยห้าสิบบาทค่ะ หกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเลยนะคะท่าน นี่ค่ะ องค์งามมากๆนะคะ เป็นรุ่นที่หนึ่งเคลือบชะแลกด้วยนะคะ ด้านหลังรอยจานยันอักขระท่านเต็มนะคะ คู่นี้ขอปล่อยเลยที่หกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะท่าน เดี๋ยวขออนุญาตนำออกนำองค์นี้ออกมาให้กับคุณท่านได้ชมกันนะคะ นี่ค่ะท่านดูนะคะเป็นเนื้อผงนะคะองค์สภาพสวยสมบูรณ์เลยนะท่านไม่มีบิ่นแตกหักนะคะ ด้านหลังก็เป็นรอยจานยันอักขระท่านเต็มนะคะคู่นี้นะคะหมายเลขสิบสองแบ่งปันให้เลยที่หกร้อยห้าสิบบาทได้รับทั้งสององค์เลยนะคะต่อไปค่ะเป็นหมายเลขสิบสามของท่านหมายเลขนี้นะคะเป็นหลวงพ่อปานค่ะวัดบางนมโคนะคะ เป็นเนื้อดินเผายอดนิยมของท่าน ท่านจะได้รับทั้งหมดสององค์นะคะมีเป็นพิมพ์ทรงเม่นค่ะแล้วก็เป็นพิมพ์ทรงครุฑนะคะท่าน คู่นี้ท่านได้รับแบ่งปันให้เลยที่หกร้อยห้าสิบบาทค่ะ หกร้อยห้าสิบบาทนะคะท่านมาดูด้านบนกันค่ะจะมีผงมหาอุดนะคะท่าน องค์งามมากๆเลยนะคะหลวงพ่อปานค่ะวัดบางนมโคนะคะสององค์นะคะคู่นี้ที่หกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ หกร้อยห้าสิบบาทนะคะปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะท่านไม่พลาดนะคะหลวงพ่อปานองค์งามๆค่ะต่อมาค่ะท่านมากันที่รายการที่สิบสี่ค่ะรายการนี้นะคะเป็นเหรียญหล่อโบราณนะคะของหลวงพ่อน้อยค่ะท่านเป็นเหรียญหล่อโบราณของหลวงพ่อน้อยนะคะรุ่นหน้าเสือด้วยนะคะท่าน ท่านใดรับนะคะคู่นี้ปล่อยให้เลยที่หกร้อยห้าสิบบาทค่ะ หกร้อยห้าสิบบาทนะคะเป็นรุ่นหน้าเสือด้วยนะคะท่าน เป็นหน้าเสือด้วยนะคะของหลวง หลวงพ่อน้อยนะคะหลวงพ่อน้อยรุ่นหน้าเสือเหรียญหล่อโบราณค่ะท่านใดรับคู่นี้หกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ ต่อมาค่ะท่านมากันที่รายการที่สิบห้านะคะ หมายเลขสิบห้าค่ะวันนี้ขอปล่อยให้เลยนะคะเป็นโคจสีของหลวงพ่อเดิมค่ะวัดหนองโพจังหวัดนครสวรรค์นะคะเป็นโคจสีตาแดงด้วยนะคะท่านอยู่ในน้ำมนต์นะคะท่านนี่ค่ะอยู่ในน้ำมันนะคะพร้อมเลี่ยมเป็นกรอบกันน้ำค่ะท่านใดรับคู่นี้ไปเลยนะคะหกร้อยห้าสิบบาทค่ะ หกร้อยห้าสิบบาทท่านใดสายเครื่องรางน้องท่านไม่พลาดนะคะโคจสีตัวใหญ่เลยนะคะคุณท่านแกะสลักได้งดงามค่ะมีคราบทององค์ลงรักปิดทองนะคะตาแดงด้วยนะคุณท่าน นี่ค่ะโคจสีของหลวงพ่อเดิมนะคะอยู่ในเลี่ยมค่ะด้านในก็จะเหมือนจะมีน้ำมันพรายนะคะคุณท่าน นี่ค่ะแล้วก็มีสายสิญจน์มีผ้ายันนะคะคู่นี้ท่านใดรับปล่อยให้เลยนะคะที่หกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะต่อมาค่ะท่านมากันที่รายการที่สิบหกนะคะ หมายเลขสิบหกวันนี้ค่ะปล่อยคู่เลยนะคะเป็นรูปหล่อลอยองค์นะคะของหลวงพ่อเงินนะคะ วัดบางคลานจังหวัดพิจิตรนะคะแล้วก็เป็นจอบเล็กเขาทานของหลวงพ่อเงินเช่นกันค่ะคู่นี้ปล่อยเลยที่หกร้อยห้าสิบบาทค่ะ หกร้อยห้าสิบบาทวันนี้อาจจะไปไวนะท่านไม่รอช้านะคะท่านใดทันยินดีมากๆเลยนะคะท่านยินดีล่วงหน้าเลยนะคะจะส่งให้ฟรีถึงหน้าบ้านเลยนะท่านมีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะท่านดูนะคะหลวงพ่อเงินนะคะคราบขี้เบ้านะคะท่าน นี่ค่ะมาพร้อมกับจอบเล็กของหลวงพ่อเงินวัดบางคลานจังหวัดพิจิตรค่ะคู่นี้ได้รับทั้งสององค์เลยนะคะแบ่งปันให้เลยที่หกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ ต่อมานะคะท่านมากันที่รายการที่สิบเจ็ดค่ะ หมายเลขสิบเจ็ดวันนี้นะคะสององค์นี้นะคะท่านเป็นหลวงพ่อโสธรนะคะเนื้อลงยาค่ะหลวงพ่อโสธรเรียงเหรียญหลวงพ่อโสธรและเป็นพระพรหมของหลวงปู่ดูวัดสแกนะท่านมีเห็นไหมคะรอยจานยันอักขระท่านเต็มนะคะพระพรหมนะคะท่านของหลวงปู่ดูวัดสแกค่ะคู่นี้ปล่อยเลยที่หกร้อยห้าสิบบาทค่ะ หกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเลยนะคะท่านปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะวันนี้บูชาหนึ่งได้ถึงสององค์เลยนะคะจังหวัดฉะเชิงเทราของท่านวัดโสธรวรารามนะคะเหรียญงามมากๆค่ะด้านหลังนะคะท่านเห็นรอยจานกันไหมคะ จานมืองดงามมากๆเลยนะคะที่สำคัญเลี่ยมใส่กรอบให้กับท่านเลยนะคะคู่นี้แบ่งปันให้เลยที่หกร้อยห้าสิบบาทค่ะมากันต่อเลยนะคะที่หมายเลขสิบแปดค่ะท่าน รายการที่สิบแปดรายการนี้นะคะปล่อยคู่ให้เลยนะคะองค์นี้เป็นพระรอดค่ะท่านนี่ค่ะคราบทององค์ลงรักปิดทองเต็มเลยนะคะและก็มาพร้อมนางพญาค่ะจังหวัดพิษณุโลกนะคะเลี่ยมกรอบให้กับท่านทั้งสององค์เรียบร้อยค่ะปล่อยเลยที่คู่นี้ที่หกร้อยห้าสิบบาทค่ะ หกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเลยนะท่านปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะ ด้านหลังนะคะท่านองค์งามมากๆเลยนะคะนี่ค่ะปิดทองเต็มเลยนะคะหกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะต่อมาค่ะมากันที่รายการที่สิบเก้าค่ะหมายเลขสิบเก้าคู่สุดท้ายของ อี พี นี้แล้วนะคะท่านให้ทันกันค่ะขอปิดท้ายด้วยคู่นี้นะคะเป็นคู่ของหลวงปู่โต๊ะค่ะท่าน เหรียญหลวงปู่โต๊ะนะคะเป็นเนื้อทองแดงรมดำทั้งคู่เลยนะคะเลี่ยมใส่กรอบค่ะ เดี๋ยวให้ดูด้านหลังกันนะคะเป็นเหรียญปี องค์นี้นะคะเป็นเป็นเหรียญหลังเยือนอินเดียนะคะท่านปีหนึ่งเก้านะคะมาพร้อมกับเป็นเหรียญปีหนึ่งหกนะคะท่านด้านหลังเป็นหลังยันตรีค่ะปล่อยคู่นี้ที่หกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะท่านหกร้อยห้าสิบบาทนะคะสำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องปัญญาค่ะหากท่านรับชมคลิปวิดีโอจบแล้วนะคะท่านสนใจศรัทธาอยากเช่าบูชารายการไหนให้ท่านแจ้งปิดเป็นหมายเลขได้ง่ายๆค่ะหนูเขียนหมายเลขกำกับใต้องค์พระชัดเจนเลยนะคะสนใจหมายเลขไหนแจ้งปิดเป็นหมายเลขแล้วก็โทรเข้ามาได้เลยค่ะท่านสายด่วนสายตรงได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง ห้า สาม ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง ห้า สาม จัดส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีครบทุกบ้านค่ะ ท่านใดได้องค์ไหนไปในวันนี้นะคะหนูขอแสดงความยินดีด้วยนะท่านท่านใดเข้ามารับชมในวันนี้ถือว่าโชคดีมีบุญบารมีมากๆของท่านวันนี้ปล่อยให้พิเศษเลยนะคะเป็น อี พี พิเศษของท่านขอปล่อยแบ่งปันให้กับลูกค้าช่องปัญญาให้ท่านได้เช่าบูชาได้เก็บกันนะคะท่านใดมีเส้นมีสายมีมุมไปต่อได้ในวันนี้หนูยินดีมากๆเลยนะคะท่านเก็บกันให้ทันนะคะคุณท่านไม่ควรปล่อยให้หลุดไม่พลาดนะคะ วันนี้มีทั้งหมดนะคะท่านสิบเก้ารายการเลยนะคะหากสนใจองค์ไหนโทรเข้ามาได้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะท่านสวัสดีค่ะ